สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มา ข้าวเหนียวสวยๆเม็ดสวยๆครับผมเม็ดงามๆนึ่งข้าว วิธีการ อยู่การกินของคนอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ ส่ายข้าวก่อนเอาความร้อนมันออกมันจั่งบ่เป็นไอมันจั่งบ่เป็นเมียกแหมพี่น้อง ก็จุ่มน้ำก็ส่ายครับผม นี่ กะใส่กระติบครับผม มือจุ่มน้ำก่อนเด้อมันร้อนพี่น้อง จุ่มปุ้มปั้นเป็น รูปทรงแล้วก็ทิ่มใส่กระติบปึ๊บนี่พี่น้องปิดฝาไว้เก็บความร้อนได้ดีครับผมกระติบข้าวเฮา เรียบร้อย ไปพายลงทงลงทา โอเคครับผม ครับผมหลังจากที่เฮานึ่งข้าวแล้วเฮาก็มาหา กับข้าวพี่น้อง มื้อนี้ สิมาซุปบักมี่สู่พี่สู่น้องกินครับผม ซุปบักมี่ บักพริกเฮานำไปคั่วก่อนเด้อพี่น้องหรือจี่ก็ได้ครับผม ตำพริกใส่พริกสดเด้อครับผม มีงา บักมี่ ขนุน ขนุนกับต้ม มา เอาแต่เนื้อมันนะครับผม บักมี่อ่อนนะ
จ้า
ผู้ใดมักใส่ปลาทูก็ใส่เนื้อปลาก็ได้ครับผม
แม่น เฮามักแข็งๆ เฮาบ่มีปลา
เฮาบ่มีปลาเฮาก็ ซุปแต่
บักมี่
บักมี่ ก็ได้ครับผมถ้าผู้ใด ใส่เนื้อปลาก็ได้
บักมี่ก็แซ่บคือกัน
ประมาณนี้
เฮ้ยสองเพิงนี่ก็กินบ่เบิด
สองเพิ่งก็กินบ่หมดแล้ว มาเด้อหาถ้วยหาซ้ำมาตักเอาพี่น้อง ผู้ใดอยากกินซุปบักมี่กับตาหน่อยกับแพรวาก็ หาถ้วยหาซ้ำมาแบ่งเอาครับผม ตำให้มันแตกครับผม ให้มันเข้าพริกเข้าอันนั้น เข้าเครื่องหอมเลย บ่ธรรมดาครับผม ใส่ปลาทูใส่ปลาค่อก็ได้พี่น้อง ซุปขนุนนี่เป็น อาหารมงคลพร้อมเด้ ยามมีงานบุญงานบวชนี่เขาเจ้ามักซุปบักมี่ ให้พี่ให้น้องที่มาร่วมงานกินนำมื้อก่อนมื้อโฮมแหม สังเกตเบิ่ง มื้อเขาเจ้าห่อข้าวต้มขนมเขาเจ้าสิซุปบักมี่ ก่อนเขาเจ้าสิกินลาบงัว ลาบหมูเนี่ยเขาเจ้าสิซุปบักมี่เพราะว่ามันเป็นอาหารมงคลสำหรับอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้เว้ามั่วเด้ เว้าความจริงเว้ามีหลักมีแหล่งเด้ <laughs> งานมีงานมีบุญเขาเจ้าสิซุปบักมี่เพราะว่า บักมี่ก็เป็น ผลไม้มงคล ใส่น้ำอุ่นลงไปพี่น้อง ลางคนก็ใส่น้ำ
น้ำปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าต้ม
น้ำต้มน้ำต้มปลาร้าแต่ว่า เขามีปลาร้าแล้ว เขาใส่ปลาร้าสำเร็จรูป ปลาร้าตาคูโนต จวดจาดแซ่บมากแซ่บนัว ต้องลองครับผม ผงนัว น้ำปลา โคเล่โคเล่วันนี้อุ้ยแขนแขกปาก นี่น้ำปลาร้าตาคู่โนดเด้อพี่น้องเด้อสนใจก็ เข้าไปสอบถามในเพจเพื่อนได้ครับผม แขนเลย คุยกินกับข้าวเหนียวมัน ซีบเมืองแพ้ป่ะ ซุปบักมี่ แม่ใหญ่สีเราบ่ซุปบักมี่ เรียบร้อย งา ใส่งาพร้อมเด้อ ใส่งาใส่ผักต้นหอม สะระแหน่ ลูกข่อยงอแงแล้วอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผม นี่ ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันแซ่บๆครับผมกับซุปบักมี่